พี่ปายกินกล้วยไหมลูก กินไหม เอาไหม กินไหมล่ะ เอา อ่ะ อ่ะ พยักหน้าก่อน จะกินกล้วยเหรอลูก กินทุกอย่างเลยนะเราอ่ะ ครับ โอเค กินคำเล็กๆพอ เอาดึงเอาหมด หมด อร่อยไหมลูก กินทุกอย่าง มันในนี้ อันนี้เป็นเปลือกมันพอแล้ววันละลูกพอ เนาะ จะเอาอีกเหรอ เอาไหม เอาไหมล่ะ เอา โอ้ยแม่ต้องเดินไปเอามาให้อีกเหรอเนี่ย โอ้ย เนาะ พอแล้วนะลูกสองลูกเนี่ย เดี๋ยวขี้แตก ครับหรือยัง อ่ะ ส่งเสียงดังๆหน่อย เอาไหม ครับ พอแล้วล่ะลูกเนาะ สปายหมาอะไรเนี่ย สปาย